นี่ไม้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 ตรงไม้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 
ชูไปเยอะชูไปเยอะ
ระวัง
ชูไปตู้
reset ตู้หน่อย reset ตู้หน่อยมาพี่บุ๊คสวยพี่ผมมาจับช่วยจับพี่บุ๊คต่อยไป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 เซตายแล้วเกตตายตายตายไปตรงกลางไปตรงกลางเร็วเร็วเร็วเร่งจังหวะเร่งจังหวะเร่งจังหวะหน่อยเร่งจังหวะหน่อยเพื่อนเร็ว
มา
เกตมาช่วยกูหน่อยเกตตรงกูเกตกูตาย
เอาคัตเตอร์บัตแค่หูดิเฮีย
เอา
เมื่อกี้โก๋ลีด่าพี่ไม่ใช่ครับ
อย่าทำให้เราร้อนบอกก่อนว่าเราร้าย
ว้าย
ไอ้ไหมไม่เป็นไรดูเหมือนแบบว่ามึงทรงไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่ส่งไปมั่วไปเรื่อย
ไม่ไรอย่างนี้มึงก็หาเกียนฟาดเอาโคยฟาดใครได้หมดเลย
โอ้โห
อดีตที่ผ่านมามึงต้องย้อนกลับไปมองแล้วอย่าต้องย้อนกลับไปเดิน
โอ้ย
คำพูดมัน180,000จริงนะ
การกระทำต้มยำกันความพูดต้มยำการทำต้มจืดไอ้เหี้ยมึงอะไอ้ไม้พูดจริงนะเวลาในไฟมึงเหมือนพวกแบบบาร์กี้อะ พี่พูดจริงนะนอกจากขับรถมึงเห็นตอนมึงใส่ห่วงยางมึงจำได้ไหมล่ะภาพมันนั้นอะ
ไอ้เหี้ย
ทุกวันนี้
สาไม่เอาคอนเทนต์แล้วมันเสือกมีคอนเทนต์เข้ามาหาตลอดเลยว่ะพี่โก
ทุกวันนี้กูยังเห็นมึงยังใส่ห่วงภาพจำกูคือมึงเป็นมึงใส่ห่วงยางไปแล้วตอนเนี้ย ถ้ากูเห็นห่วงยาง
ไอ้เหี้ยแฟชั่นแม่งมีตั้งเยอะตั้งหลายอันแม่งเสือกเป็นห่วงยาง ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อันนี้มี3ตี้ครับพี่เดี๋ยวผมหมดเวลาผมเล่นกับดีมเฮดนะครับพี่
ได้ครับได้ครับผม
ครับครับผม
ไอ้เหี้ยกูบอกให้นะไอ้เหี้ยไม้มันภาพนี้จริงนะมันดูเหมือนพวกตัวปัญญาอ่อนอะไอ้เหี้ย <laughs> อ้าวที่ตัว
สนาม
เหมื่อยนะ
ไอ้ชาร์กรีเก็ตอะ
มันเอ็นดูลูกชายคนนี้ แต่ที่จริงไม้มันต้องนี้นะที่จริงอะ ถ้าน้ำลายลิตรละ100ไม้คงพูดน้อยกว่านี้โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่ครับ
คำพูด150,000กระทำแสนเฮียบายไมกี้โอ้โห
โอ้โห
เฮีย
แรกๆน่ารักสักพักหน้าหีไมกี้โอ้โห
โอ้โห เลื่อนเวลาประชุมจาก 2 ทุ่มเป็น 3 ทุ่มครึ่งโอ้โห โอ้ยเฮียเกือบได้พรุ่งนี้เฮียอันนี้โอ้โหจริงประกาศนี้เหวอเลยคุย ไอ้เฮีย โดนนี่ดอกใหญ่กูบอกให้นะไอสัตว์จะเลื่อนประชุม what fuck
ว่า
โอ้ เชี่ยเจ็บคอเลยเฮียเจอดอกนี้เข้าไปเลื่อนประชุม
เราเอาไหมเดี๋ยว
ป้าขอข้าวหน่อย
ใครพ่อมือสัตว์
529แต่ป้าก็เรียกหนูอยู่วันนั้น
เริ่มแล้ว
มันยิงกันเลย
อะไรป้าก็เรียกลูกอยู่
มันเก็บมาเลี้ยงไอเด็กเฮียเนี่ย
โอ้ my god
เดี๋ยวไม่เห็นตี้ไอ้ภูมินี่หว่าที่พันเส้นนี่หว่านี่ใช่ปะมีเด็กบอสไอ้ภูมิเนี่ย เชี่ยอุ้ย เอ็มดีชุบหนึ่ง
วันนั้นเด็กบอสโดนเด็กบาร์กี้นะ
เจอตี้พันลำใช่ป่ะพี่โก
เออสายเจอพันลำหน่อยพันเส้น
สวย
เจอพันเส้นแต่เจอพันลำหน่อยว้ายโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอะไม่เอาสองคนไอ้เอามันไม่อยู่เอ้ย มันจะเอาสามไม่หรอ
คนเดียวไม่อยู่
เหมือนจะตายเลยอ่ะโอ้ยแทงบล็อกห่วย ทำไมแก๊งเราไม่มีแบบนี้บ้างวะไอ้เหี้ย กูเห็นเขามาสามคนพี่กี้ล่วงแล้วนะกูบอกให้นะล่วงก่อนแล้วอ่ะ โอ้โหเปลี่ยนเกมเลยชนะเลยโอ้โห
เกิน
โอ้โหยื้อเลยเฮียพระเจ้า
เหมือนนี่ป้าเหมือนเมื่อวานที่โกกับแบ็คไปปิดตัวชุบป่ะ
พูดเพื่อลูกพี่หาเพื่ออะไรเนี่ย
มันเอาจัดเลยว่ะหัว
ไม่โกว่าปิดไปเยอะแล้วเหลือตัวเดียวเว้ยมันปิดไม่ลงคนมีแผลแบ็คบอกโกตัวลำแบ็คบอกโกแบ็คบอกโกตัวลำมันโกตัวลำตอนนั้นน่ะไม่แล้วโกปิดไปเยอะแล้วไหมถูกไหมตอนนั้นปิดเยอะไหมไล่ตามมาปิดไปแล้วแต่มันเหลือตัวเดียวโอ้ย ไหวมีหัก
วันนี้ก็มีนี่ละมีไม้ละถูกปะ ได้เฟิงละ
มันต้องหาไว้ไปอีก10 ก้อน
ลูกพี่ต้องได้ไหมครับ
เนี่ยมึงเห็นไหมใครบอกบี้มันไม่โหดมึงเห็นไหมเนี่ย ใครฮัลโหลกูขอถาม
นี่มันโหด
ฟังกูแล้วไม้มีใครบ้างยกมือขึ้น1 2 3
ไอ้เมื่อกี้มันอยากเล่นปากหลามตอนแรก
แต่อยากเล่นมีดจัดเลยวะ ปากหลาม
อยากได้มีดเหรอ
พี่ภูมิเล่นอะไรอ่ะพี่ภูมิไม่สนับไปพี่ไป
ผมมีดผมออกอยู่นะวงนัว
เมื่อกี้ตีบูไม่ไปกี่ที
สนับกับมีดแต่พี่รอดูจังหวะแล้วกันถ้าบอกให้เปลี่ยนมีดพี่ก็เปลี่ยนมีดมา
ได้
เอาสนับไปชนได้ก่อนเคลียร์ป่ะพี่ ไม่เอาซอยเท้าไม่เข้าตีหัวนะขอร้องเลย
ไม่มีครับผมต่อยขาดได้ตลอดนะ
ไอ้โกไปคุยไอ้โกไปคุยไป
ไอ้เหี้ย ไม่ได้หามาให้เจอ ฮัลโหลครับกี่โมงเนี่ยครับ
ครับพี่โก
กี่โมงเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
23ไหมพี่
23ก็ได้พี่2ทีครับพี่
โอเคครับพี่โอเคครับ
โอเคครับ ขอปิดกล้องก่อนนะคุณดูเดี๋ยวหน้าเม้นไปหน่อย23 23
23 23
23กูขอแบบเซตเดียวหายเลยนะเพื่อนไม่เอาไม่ใช่เราหายนะขอเขาหายนะเพื่อนเซตเดียวนะ
โอเคพี่โอเคโอเค
จังหวะแรกมีแค่กูกับเกียร์ก็พอนะเล่นปืนที่เหลือมึงถือไม้ถือมีดเข้าไปชนเลยนะ
กูอาจจะไม่ได้เล่นปืน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอให้คนเดียวแล้วเดี๋ยวกูกลับเข้าไฟมาแล้วเดี๋ยวจังหวะสองต้องแก้เดี๋ยวกูลุกขึ้นมาแก้ให้
ระวังมันเนิน
ใคร23แล้วบอกหน่อยนาฬิกาบ้านช้า
ก็ดีอ่ะ เดี๋ยวปุ่มเนี่ย
ไม่มึงฟังนะ เราอย่าไปกลัวเนินเว้ยไอ้กลัวเกินเนินกลัวเนิน
กลัวเนินกลัวเนิน
เราไม่ต้องกลัวเนินเราไม่ต้องกลัวเนินน้องเราเพราะเราเนินนมไงพวกมึงมีพลังเนินนมหมดอยู่แล้ว
ถูก
มารอชิ้นหน่อยมารอชิ้นหน่อย
ไปเอามึงตามเกตหน่อยตามเกตหน่อยไอ้เกตน้ำตามเกตหน่อย
ตัวเบ็ดเพื่อนพี่โก
เบ็ดหน่อยเบ็ดเพื่อนเบ็ดหน่อยเบ็ดหน่อย
ได้ยังอ่ะนาฬิกาโกใกล้ยังเพื่อน
ยัง
เกิดเวลากินกันตันได้ดิ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยพระเจ้าเร็ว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 
เลยยังเห็น22อยู่เลย
มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเล่นเลยพี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลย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 
เกตตายเอ้ยมึงเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
บอกพี่ก่อนนะพี่ก่อนนะ
กูชุบดิให้เดี๋ยวกูชุบดิให้เดี๋ยวกูชุบดิให้
เกินนะ
สวยพี่ชุบไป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 
กันหน่อยนะวะ
เฮ้ยเอามีดมายัดตรงกลางหน่อยมีดมายัดตรงกลางหน่อยเกตมีดมายัดตรงกลางหน่อย
ตายตายอีกตายอีก
เขาตีเพื่อนตายเราหาตัวชุบเลยเราหาตัวชุบเร็ว
เพื่อนหน่อยอาชุบเพื่อน
กูตายกูตายนะเพื่อนกูตายนะ
นี่ไม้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 ตรงไม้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 
ชุบไปเยอะชุบไปเยอะชุบ
ระวัง
ชุบไปเพื่อนขึ้นมา
reset ตู้หน่อย reset ตู้หน่อยมาพี่บุ๊คสวยพี่ผมมาจับช่วยจับพี่บุ๊คต่อยไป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 เซ
ถีบไปหน่อย
เกตเขาจะตายแล้วเกตตายตายตายไปตรงกลางไปตรงกลางเร็วเร็วเร็วเร่งจังหวะเร่งจังหวะเร่งจังหวะหน่อยเร่งจังหวะหน่อยเพื่อนเร็ว
มา
เกตมาช่วยกูหน่อยเกตตรงกูเกตกูตายตีฆ่ากู
ฮัลโหลพี่เสียงไม่ได้เป็นมิตรผิดสุดด้วยเสียงไม่ได้เป็นมิตรผิดสุดด้วย
เฮ้ยมึงเพื่อนมาตรงกลางถนนดีเพื่อนตรงกลางถนนนะหัวชมพูกันมา
เฮ้ยตายเยอะตายเยอะแล้วตายเยอะแล้วตั้งใจหน่อย
เฮ้ยเพื่อนตายสองเอ้ยอาชุบเพื่อน
reset หน่อย reset หน่อยไหม
ไอ้เล่นชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกพี่ยูมิ
มึง reset มึง reset มึง reset
ล้วงไปเร็วล้วงหน่อยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยโกกดตัวหลังให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนอ๋อเร็วเร็วเปลี่ยนมาแล้วเร็ว
ชุบเลยชุบเลยวิน ปั๊มโดนปั๊มโดนปั๊มโดนปั๊ม
แคนพี่ขยะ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 แคน
ไม่ตายไม่ตาย
ตายตายตาย
เฮ้ยกลับมาลงกันก่อนเพื่อนเฮ้ยกูเราตาม
พี่โกเปลี่ยนมีดมาเล่นอีกไหมป่ะพี่เปลี่ยนปืนมายิงก่อนให้ไหม
ไม่มึงน้ำมึงไปเล่นในไฟมึงเล่นในไฟลิสไปเล่นในไฟไป ไปเล่นในไฟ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 ไปช่วยเพื่อนในไฟ ไปช่วยเพื่อนในไฟ อะไรวะยิงใครไม่โดนเลย เฮ้ยอะไรมันมียากันตันมียากันตันหรอ อุ้ยยิงใครไม่โดนเลย ยิงไม่ล้มเลยควาย
ดี
เอสช่วยหน่อยเอสตี
ตายหนึ่งตายหนึ่งโก โก
เอสทีให้กูเอสเอสทีให้กู
เออมาทีบต้องทีบ
เอาทีบให้กู
เขาสไลด์
ซ้ายไปลูกกับพี่โกลูกกับพี่โกหน่อย
ลุมเลยเขาลำแทง
เร็ว
เลยแทงไปเลย
มึงรอตัวเกิดรอตัวเกิดรอตัวเกิดเลี้ยวพี่เอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตาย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 ไปข้างหน้าไปข้างหน้าเห็นเปล่า
ไปตัวเกิดตรงหินตรงหิน
ไปตัวเกิดตรงหิน
ตัวเนี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียได้ปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ขึ้นมาเลยยัดเลยโกถีบแล้ว
กูมองไม่เห็น
ไม่ได้แทงไปเลยแทงไปเรื่อยๆเพื่อนกดแทงไปเรื่อยเตะอยู่
กูมองไม่เห็นเพื่อน
แทงไปเลย
แทงอยู่ยันรู้แล้วกูรู้แล้วกูแทงอยู่
มีชุบอยู่มีชุบอีกมีชุบอีกมีชุบอีก
อยู่นี่
ปากฉามลงมาเล่นเองมา
ไปชุบตรงนู้น
ในพุ่มมีคนหนึ่งนะยังมีคนหนึ่งนะสองคนเลยสองคนเลย
มึงถือปืนได้ไหมรอเขาโดดออกมาได้ไหม
แทงอยู่ไม่รู้กูแทงอยู่
มึงถือปืนรอเขาออกมาได้ไหมเพื่อน
รออยู่พี่แต่ข้างในนัวเนียกันสุดเสีย
คุมศพกันหน่อยคุมศพกันหน่อย
ตายกูได้ยินเสียงเมย์กูไม่รู้ใครกูเมย์ใครไม่รู้
หมดยังหมดยังหมดยัง
มีคนนึงมีคนนึงมี
คนนึงตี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 
พี่โกขอโอกาสพี่
นี่ตรงนี้คน
ได้เฉินน้องให้พี่ให้โอกาสน้องชายเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย
เอามาเลย
เฮ้ยมันเล่นไม้เป็นไหมวะเหี้ยไม้กูถามเลยเนี่ย
ไม่มัน
ตั้งแต่ขาดความรักมึงก็ดูแบบซ้ำไม่เป็นเลยเนาะ
เฮ้ยไม้อะไร
เขาชุบแล้วเขาชุบแล้ว
พี่เกิดพี่เกิดเกิด
ไม้อะไรล่ะ
ไม่มันซ้ำยากพี่มันเป็นเนินเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยกูตีแกตัวมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มา
ยัดเลยยัดเลยยัดเลย
ยัดยัดยัดตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้วเขาตายแล้ว
เกิดอีกเกิดอีก
เกิดอีกเหรอทางซ้ายมา
ไม่ซ้ำไม่ส่งไม่ซ้ำแล้วปากฉลามมาแล้ว
ไอ้ปล่อยกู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 กูถือมาถือมาแล้วถือมาแล้วปล่อย
พี่ซ้ำพี่ซ้ำ
มาเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลย
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
มีดเลยพี่โกเล่นก่อนพี่โกเล่นก่อน
ตายแล้ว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 
หมดแล้วนะหมดแล้วชุบมาเลยนะ
ขอโทษเลยว่ะตะแกะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกำลังสวยเลยมึงดับฝันกูเมื่อกี้1022ครับ
1078ครับ
ครับ
พี่เลขอะไรครับพี่
1022ครับ
ขอบคุณนะครับอาขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับพี่เมื่อกี้ผมดูเวลาผิดอ่ะพี่โกของผมมัน23ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับพี่
ไม่ไอ้ตีมึงไอ้ตีมึงดับฝันกูจริงนะ
ดับฝัน
ไอ้อันนี้ไอ้เสียไปไหนวะ
ไม่เป็นไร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 
เมื่อไมกี้ไม่มีความรักเท่ากับไม้ไม่มีพลัง
อะไรครับพี่โกบกลางไฟผมเอาไป10 คิวบวก
โอ้ย